สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับลูกสาวหล่าพ่อปู่หลุบ ได้อายุครบ 19 ปีครับผม <laughs> อายุขัย 19 ปี มาอยากถามอยู่เด้ อันอีพ่อมาฝันว่าจังไดแหน่ตั้งแต่ อันให้เลขจะให้ FC มานี่ตัวนี้เนาะ ตัวทั้งหน้านี่แหละแล้วฝันบ่ว่าความฝันสู่ฟังแหน่หรือว่ามีจิตมีวิญญาณหรือว่ามีบารมีที่พ่อปู่มาบอกบ่จังซี่นะ ครับ
ก็ถือว่าฝันดีเนาะ
ครับ
ฝันว่าได้สร้างกองผ้าป่านี่ล่ะ
ครับ
เฮ็ดบุญผ้าป่าทอดบุญผ้าป่านี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ประกาศว่า อันงานผ้าป่าในครั้งนี้งานใหญ่
ครับ
ว่าคุณนายเป็นเจ้าภาพใหญ่ว่าซั่นเพิ่นประกาศ
ครับ ครับ
ก็แค่นี้ล่ะแล้วก็ตื่น
ครับ
ก็เลยคิดว่าทรงสิมีโชคมีลาภใหญ่บ่ได้เฮ็ดบุญใหญ่ประมาณนี้ล่ะ
อ๋อ ประกาศงานใหญ่เลยติ
ประกาศงานใหญ่ก็เลยว่าโอ้สงสัยสิได้ทำบุญใหญ่บ่
ครับ ครับ
ก็สิมีโชคมีลาภประมาณนี้ล่ะ
ก็อยากให้เกริ่นๆ FC ฟังอยู่ว่า พอเรางวดมื้อหันเรามาโยนเสือคำชะโนดให้เนาะมีพญานาคสองตัวเนาะ
จ้ะ
บาดนี้ว่าเห็นอยู่ในเฟซเนาะ
จ้ะ
ว่าพอเราบ่โยนเสือแล้ว
จ้ะ
เออคือเป็นจังไดเนาะอันนี้ขยายความสู่ฟังหน่อย
เดี๋ยว FC สิเข้าใจผิดว่าเลขออกแล้วคือมาเว้าเรื่องเสือเนาะ
เออนั่นล่ะ
คือจั่งใด
เออ
ลงบ่ทันแล้วเนาะลงบ่ทันแล้วเพราะว่าคุณนายได้ตอนตี
เออจ้าจ้าแม่น
4กว่าเกือบตี 5แล้ว
ครับ
พอเรามาโยนเสือคำชะโนดให้ก็มีพญานาคสองตัวเนาะโลโก้
ครับ
ก็เลยเพราะว่าหลัก10มันมา7อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยซื้อ72เขาก็บ่ขายอยู่แล้ว72มันถูกเลขดัง
ครับ
ก็เลยมาคูณ
ครับ
ก็เลยมารูด7หลัก
ครับ
10นั่นล่ะ
ครับ
สาเหตุ
ครับ
ตัวจอ72เขาบ่ขายมันถูกเลขดังก็เลยมาคูณหลัก7อยู่แล้วเพราะว่างวดที่แล้ว7มันมาหลัก10เนาะที่ให้ไป
อืมครับ
งวดที่แล้วหางวดที่แล้วกัน
ครับ
ที่ว่า7มาหลัก10 ก็เลยพอดีว่าก็7อยู่แล้วพญานาคก็เลย
อืมครับ ครับ
มาฟัน7ตืมขึ้นไปอีกเพิ่ม 7ไปอีกจังซี่นะ
ครับ เออครับ
ก็เลยยิ่งมาซื้อหนักไปอีกว่าเถาไปเพราะว่าเจ้าของ ได้7มาเป็นหลักแล้วจังซี้
ครับ
ประมาณนี้ล่ะ ไปไสบุบ่ต้องเบิ่งแล้วล่ะเนาะ FC
เดี๋ยว สิเปิดให้มึง กับอีกอันหนึงอัน ไอ้ จากวังคำชนเนาะ ว่าพ่อปู่น่ะยืนอยู่กับปู่ศรีสุโธ
แม่น
อันตามที่อ้ายน้องคุยกันเนาะ ว่า พ่อปู่ลุบ
บ่เบิ่งก็ได้ดอก
พ่อปู่ลุบนี่เล่าอัน
นี่
ยืนเป็นผู้โยนเสือให้ว่าซั่นว่างวดนี้คือกัน
แม่น
ว่าซั่นว่า
งวดนี้นี่งวดที่แล้ว
อืมครับ
สาเหตุที่ให้7เนาะหลัก 10พอดีเพิ่นโยนเสือให้มันก็เลยตีใส่72แต่ว่าเพิ่นบ่ขายแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยมาเล่นหลักเล่นหลัก
อืมครับ
แล้วก็มาเล่นหลักสี่
อืมครับ
หลัก10นี่ล่ะ
ครับ
ก็สิว่าคือบ่บอก FC สิว่าให้เพราะว่ามันบ่ทันแล้ว
อืมครับ
บัดที่นี้งวดนี้เนาะ
ครับ
เช้า วันที่16ค่อยอัปกัน
แม่นเสาร์วันที่16 อีกที่หนึ่ง
เพราะว่าให้ แม่นค่อยอัปกันบ่ต้องมาปล่อยกลาง
แม่นแม่น แม่นแม่นบ่ต้องปล่อย
นั่น เพราะว่าพอตอนเช้ามามันลงให้บ่นั่น
มาเทื่ออีพอแล้วมาเปลี่ยนแปลงอีก
แม่น มาเปลี่ยนแปลงอีกจั่งซี้ก็สิว่า
อืม
คือเพิ่งมาบอกตอนเลขออกแล้ว FC สิว่าให้เนาะ
อืม ครับ
อันนี้คือโซกัน
ครับ
FC ก็อย่าฟ้าวเครียดค่ะฟ้าวว่าเด้อจั่งใดก็ได้
อันที่ว่าทางต่างประเทศถืกหลายนี่แม่นคักแม่นถืกแท้ถืกว่าเนาะ
ถูกอยู่ค่ะถูกหลายอยู่ค่ะ
เขาเจ้ามันเขาเจ้ามีทุนเนาะ
จ้าเพิ่นมีทุนเนาะเพิ่นเล่น 7เล่น4จั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นจับทางพอได้เนาะเวลาอีพอสับขาหลอกแล้วก็ยังมาบอกว่า4อยู่แถวนี้เพิ่นก็ยังไปจับใส่กันได้จั่งซี้นะ
เออครับแม่นแม่นมันอยู่ในคลิป
นั่นล่ะ คลิปสุดท้าย ในคลิปแม่นเพิ่นจะจับ
แล้วแต่จิตวิญญาณผู้ใดสิจับได้เนาะ
แม่น
ครับ
มานี้งวดนี้หลักบ่เปลี่ยน
ครับ
ก็หลัก10คือเก่านี่ก็หลัก10คือเก่า
ครับ
แต่ว่าถ้าอยากให้คุณนายจับคู่ให้บ่ล่าง คุณนายก็จะจับให้อยู่
ครับ
จ้ะ แต่ว่าตรงนี้คุณนายยังบ่จับ
ครับ
แต่ว่าถ้าให้คุณนายจับตัวนี้ให้คุณนายสิจับให้อยู่แต่ว่าบ่ได้ว่าชัวร์เด้ต้องมาประกบแต่ว่า
เออ อืมจ้ะ
เพื่ออยากซื้อลอตเตอรี่จั่งซี้นะ
อ๋อครับเออแม่นแม่นแม่น
คือเพื่ออยากไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้จะจับให้อยู่ดอก
อืมครับ
แต่ว่าเป็นคร่าวๆ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์
ต้องรออีพอ
รออีพอ
ครับ
รออีพอแต่คืนสุดท้ายของอีพอมักจะเป็นบน
ครับ ครับ
อันนี้ของอีพอก็จะเป็นบน
ครับ
ถ้าต่องวดจะเป็นบน
ครับ
จะเป็นล่าง แต่ถ้ามาย้ำสุดท้ายจะเป็นบน
ครับ
เน้นบนหลายกว่าล่าง แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะประกบตัวนี้ให้อยู่ดอก
ครับ
จ้ะเพราะว่า ก็จะว่าจะประกบให้คือมันจะมาจากตัวคุณนายเองเนาะเพราะว่าปีที่แล้ว
ครับ
มันก็ออก
ครับ
เพราะว่าวันเกิดคุณนายนี่มันจะออก
ครับ
ปีนี้ก็จะออกคือเก่าหลายคิดว่า
ครับ
ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่รู้เด้อ อันนี้แค่เว้าแบบขี้คุยเล่นๆ <laughs> FC ก็อย่าซีเรียสเด้อ จั่งใดก็ได้ ใจเย็นๆ อันอีกอย่างหนึ่งคุณนายก็บ่รู้เด้อว่ามันออกตัวใด FC ก็แค่แบ่งปัน
ครับ
อยากให้ได้ อยากให้ถูกจั่งซี้เนาะ
ครับ
ก็เป็นแนวทาง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเกิดแล้วก็
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดไปมื้อนี้เนาะ
ของขวัญวันเกิดเนาะเพราะว่าเนื่องในวันเกิดอยู่แล้วจ้ะ
นั่นล่ะ วันเกิดคุณนาย
ครับ
บางคนก็ถามว่า คุณนายอายุเท่าใด นี่ล่ะคุณนายจะเขียนให้เลย
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ <laughs> เลขพ่อถ้าขึ้น จะขึ้นมาสองสเต็ป
ครับ เป็นสองสเต็ป
จะขึ้นมาสองสเต็ป
ครับ
ถ้าลงก็จะลงสองสเต็ป อันนี้ต้องขึ้น
ครับ ครับ
ต้องขึ้น เพราะว่าตัวนี้อยู่นี่ ต้องขึ้นใส่มาหาตัวนี้
อืมครับ อ๋อครับ
ต้องขึ้นใส่มาหาตัวนี้ อันนี้คืออายุคุณนาย
อ๋อครับ
อันนี้คืออายุคุณนาย เพราะว่าปีที่แล้ว46ก็ออก อายุคุณนาย
ครับ อืมโอ้ออกตรงเลยงวด
แม่น
วันเกิดเลย
แม่น วันที่16นี่ออก ออกวันที่16แล้วเนาะยายเนาะ ออกวันที่16หรือวันที่1คือปะ
อืม
46จะออก
ครับ
แต่ว่างวดนี้4ต้องไปเบิ่งในใบสถิติเนาะ
ครับ
แต่ว่าจำได้ว่าถูกก่อนหรือถูกหลังนี่ล่ะ แต่อายุจะออก
ครับ อืมครับ47
นี่ล่ะ
48 49
แม่น คุณนายยังจะเล่นเลขสามตัวอีกนะตัวนี้
ถ้าเห็นลอตเตอรี่ก็หยิบไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าเป็น
ไว้นี่
ตัวเลขสวยวันเกิดของคุณนายครับมื้อนี้วันที่7 มิถุนายน
ถ้าเป็นลอตเตอรี่คุณนายยังจะไปหยิบตัวนี้อีก
ครับอันนี้คืออย่าง70
747 แม่นคุณนายเกิดวันที่7
747 747 ครับผม
แม่น
นี่แหละก็ใบเก่านี่แหละพี่น้องใบตามที่เฮ็ดเริ่มต้นเฮ็ดอันนี้ก็ครั้งที่สองแล้วเนาะ จ้ะก็เอาใบเก่านี่แหละเพื่อความ
แต่ว่าตัวนี้ยังเหมือนเดิม 10หลัก10คือเก่า
ครับ
9นี่คือเก่าหลัก10คือเก่ายังบ่เปลี่ยน
อืมครับ
อันนี้ก็บ่เปลี่ยน
อืมครับ
อันนี้คืออายุคุณนายวันเกิด
ครับ
แต่ว่า คิดว่าน่าจะไปบ่ไกลดอก
ครับ
แต่ว่า ไปหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เพราะว่าคุณนายจะซื้ออยู่ คุณนายก็จะซื้อสามคู่นี่แหละ
ถ้าไปบ่ไกลก็อยู่ใกล้ท่านแล้วอยู่นี่ละ
<laughs>
<laughs> หลุดออกมาแล้วเด้อว่าซั่นไปบ่ไกลว่าซั่น
ไปบ่ไกลดอก
เอาไปบ่ไกลก็อยู่แถวนี้ตัวอืม
คือล่างนี่
ครับ
ไปบ่ไกลแล้ว
เออครับ
จั่งซี้ล่ะ
เออครับอืม
ถ้าเป็นบนคุณนายยังจะเอา 747
747
แม่นจ้ะ
ครับ
เพราะว่าคุณนายเกิดวันที่ 7
ครับ
คุณนายจะเอา
747 รางวัลที่ 1 นะพี่น้องเด้อ หยิบไปเลย
คือบางครั้งเนาะ มันอาจจะเป็นประมาณนี้ล่ะ คือเคยได้ประมาณนี้ อีหยังกะซ่างที่เกี่ยวกับคุณนายมันมักจะ
ออกครับ
ออก เป็นมงคล เลขมงคลประมาณนี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าคันบ่แม่นก็อย่าเม้นด่ากันเด้อ จั่งใดก็ได้
ครับ แม่น อันนี้เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้
จ้ะ
มีแนวทางเนาะ
จ้ะ
ครับผมว่า
ตัวนี้
อันนี้คือ
ฟันขาดไว้เลย
มื้อนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวหล่าพ่อปู่หลุบ ก็เลยถือว่าเป็นเลขมงคลวันเกิดครับผม ครับ ซื้อหน่อยได้หน่อย ซื้อหลายได้หลายครับ ลอตเตอรี่ก็ได้
บ่ว่ากันเนาะ
แม่น บ่ว่ากัน
หลุดถูกผิดบ่ว่ากัน อันนี้เป็นแนวทาง
ครับผม
จ้ะ เป็นแนวทางแต่ว่าหลัก
ครับ
10 มันมาแล้วนี่ มันมาแล้ว
ครับผม ค่ะ มาแล้วครับผม
แม่น ถ้าไปมันก็ไปบ่ไกลอยู่แล้ว มันก็มาส่ำนี่ล่ะ
ครับ
ถ้ามันไป
แม่นครับผม ครับ เดี๋ยวปิ้นทางนี้จักหน่อยเพื่อความชัดเจนเนาะ ครับ นี่แหละพี่น้อง ใบเก่านี่แหละเด้อครับผม ใบที่เขียนกันคลิปแรกนั่นแหละ งวดวันที่ 16 งวดที่มานี่แหละครับ มื้อนี้ก็วันที่ 7 มิถุนายนแล้ว เป็นวันเกิดของลูกสาวหล่าพ่อปู่หลุบเล่า บัดตานี้ก็เลยให้ตัวเลขสวยๆ งามๆ กับวงกลมบางหันเพิ่มเติมมากก็คือ 9 นี่อยู่แล้ว 4 นี่ก็อยู่แล้ว แล้วก็ปีที่ผ่านมาอายุ 46 ก็ออกครับ ปีนี้มื้อนี้อายุ 47 ครับผม งวดนี้ครับผม ว่าบ้านนี้ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาสองสเต็ป ก็คือ 48 กับ 49 เพราะว่ายึดขึ้นมา ยึดมาใส่กับเลข 9 ตัวนี้ครับผม ครับ ชัดบ่พี่น้อง ครับ ถ้าสามตัวก็คือตัวนี้ 747 พี่น้อง
อันนี้ส่วนตัวว่าจะไปซื้อดอก
อ๋อ เป็นเลข ครับผม
เลขเจ้าของส่วนตัวที่ว่าเกิดวันที่ 7 อายุ 47 ปี
ครับผม ถ้ามีโอกาสหยิบลอตเตอรี่ หรือว่าเห็นเจ้ามือเข้ามากางลอตเตอรี่ ยามกินข้าวก็ดึงไว้โลดเด้อพี่น้องเด้อ
47 48 49 แม่น
เอาซั่นละเนาะพี่น้อง คักไปนี่ เอา
47 นี่เด้ 48 49
เอานี่ละ เด้อ ตามนี่ละเด้อ
จ้ะ
ถ้าจังใดคันเมืองเลยก็ถอยเมืองคลิปเอา ครับผม นี่ตามนี้ครับ ซั่นก็แคปหน้าจอเมืองครับ ก็มาแฮปปี้เบิร์ธเดย์คุณนายเล่ามื้อนี้ ลูกสาวหล่าพ่อปู่หลุบ Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ลูกสาวหล่าพ่อปู่หลุบ
จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจังใดก็เม้นไว้ด้านใต้คลิปนี้เด้อครับผม ถ้าสิสอบถามอันใดก็ได้ ขอเอาสั้นแล้วเนาะพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ